สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับป้ากะลุง channel เช่นเคยนะคะ กินที่ปลูกปลูกที่กินตามรอยพ่อหลวงค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาดูประโยชน์ของมังคุดกันนะคะ มังคุดเป็นราชินีแห่งผลไม้จริงหรือเปล่ามาดูกันค่ะ เนื้อมังคุดหอมหวานอร่อย เนื้อมังคุดนะคะท่านผู้ชมก็ยังสามารถที่ดับอาการร้อนในนะคะ จากการที่เรารับประทานทุเรียนเข้าไปเยอะๆค่ะ สำหรับเปลือกมังคุดนะคะท่านผู้ชม เปลือกมังคุดมีสารอยู่สองชนิดด้วยกันนะคะ ที่สามารถยับยั้งจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็เชื้อแบคทีเรียนะคะ ตามผิวหนังได้เป็นอย่างดีค่ะ หากใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกลิ่นอับที่ฝ่าเท้านะคะ ก็สามารถที่จะแช่น้ำเปลือกมังคุดก็จะดีขึ้นค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องปรึกษาแพทย์โรคผิวหนังก่อนนะคะ ท่านผู้ชม ส่วนน้ำนะคะที่เราต้มแล้วนะคะ แล้วเราก็นำมาแยกกากออกนะคะ เราก็สามารถที่จะนำมาย้อมผ้าได้ค่ะ เป็นผ้าสีธรรมชาติจากเปลือกมังคุดก็สวยงามค่ะ วิธีทำน้ำเปลือกมังคุดนะคะ เราล้างเปลือกมังคุดให้สะอาด แล้วก็นำมาต้มบี้ให้ละเอียดนะคะ กรองเอาแต่น้ำค่ะ วันนี้จะนำเสนอวิธีการทำสบู่เปลือกมังคุดนะคะ ส่วนประกอบทั้งหมดมีดังนี้นะคะ คือเบสสบู่ค่ะ เราจะใช้เบสขุ่นนะคะ ครึ่งกิโลค่ะท่านผู้ชม แล้วก็หั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋านะคะ เพื่อสะดวกในการตุ๋นค่ะ ถัดมาก็จะเป็นหัวน้ำหอมนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้กลิ่นอะไรก็ได้นะคะ ที่ท่านผู้ชมชอบนะคะ วันนี้ป้าแค่เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ใส่ไปในสบู่นะคะ เพราะจะให้เป็นสบู่ที่มีกลิ่นธรรมชาติของเปลือกมังคุด วันนี้จึงไม่เติมกลิ่นของน้ำหอมเลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นน้ำต้มเปลือกมังคุดค่ะท่านผู้ชม ที่เราได้ต้มให้ดูไปแล้วนะคะ เราคั้นเอาแต่น้ำออกมานะคะ น้ำต้มเปลือกมังคุดก็ประมาณ ห้าสิบซีซีค่ะท่านผู้ชม ถัดมาก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเป็นเกลือเม็ดนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ พิมพ์ที่เราจะใช้ทำสบู่นะคะ ก็อยู่ที่ท่านชอบนะคะ ที่มีอยู่ในครัวเรือนนะคะ จะเป็นซิลิโคนก็ได้ เป็นพลาสติกทนความร้อนก็ได้นะคะ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตุ๋นเบสสบู่กันก่อนค่ะท่านผู้ชม การตุ๋นนะคะ เราก็จะนำภาชนะวางไว้บนตะแกรงไม้ค่ะ เปิดไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะท่านผู้ชม เมื่อเบสสบู่ละลายแล้วนะคะ เราก็ยกลงจากเตาค่ะ คนให้เบสสบู่คลายความร้อนลงค่ะ ให้ความร้อนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ องศานะคะท่านผู้ชม เราก็จะเติมน้ำเปลือกมังคุดต้มลงไปนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ ในระหว่างที่เราใส่ส่วนผสมนะคะ ถ้าเบสสบู่ของเราเย็นลง เราก็นำไปตุ๋นเพิ่มความร้อนได้ค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะ ว่าเราอยากจะใส่น้ำสมุนไพรเยอะๆได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่ว่าสบู่ของท่านก็จะนิ่มนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เราใส่ส่วนผสมทุกครั้งนะคะ เราก็ต้องคนให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็เทใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ในช่วงที่เราเทเบสสบู่ลงในพิมพ์นะคะ ก็จะเกิดฟองอากาศ ท่านก็สามารถใช้แอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สเปรย์ลงไปค่ะ ฟองอากาศก็จะหายไปนะคะ แต่ครั้งนี้ป้าก็จะไม่ใช้แอลกอฮอล์นะคะ เพื่อให้สบู่ของเราเป็นธรรมชาติมากที่สุดค่ะ หากท่านใดนะคะที่ไม่ชอบฟองอากาศอยู่บนผิวของสบู่นะคะ ก็สามารถทำได้อย่างนี้ค่ะ ตอนที่เราคนส่วนผสมนะคะ เราก็คนอย่างเบาๆนะคะ แล้วก็ตอนที่เราเทใส่พิมพ์ เราก็เทอย่างเบามือนะคะ ถ้าเราทำวิธีนี้นะก็จะช่วยไม่ให้เกิดฟองอากาศ แต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่จะทำสบู่เพื่อจำหน่ายนะคะ เราก็จำเป็นต้องใช้แอลกอฮอล์นะคะ เพื่อที่จะสเปรย์ลงไปในสบู่นะคะ จะช่วยลดฟองอากาศและทำให้ผิวของสบู่เราเนี่ยเนียนเรียบแล้วก็สวยงามค่ะ เราเทเบสสบู่ลงในพิมพ์แล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะท่านผู้ชม หากจะมีคำถามว่าจะทิ้งสบู่ไว้นานเกิน สามสิบ นาทีได้ไหม ก็ได้ค่ะ แต่ว่าสบู่ของท่านจะมีความชื้นมากนะคะ จะมีผลต่อการที่เราจะเก็บไว้ใช้นานๆ ตรงนั้นนะคะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่าสบู่ของเราเนี่ยเริ่มเข้มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกจากพิมพ์เลยนะคะ ท่านผู้ชม ขั้นตอนนี้ก็สำคัญค่ะท่านผู้ชม เมื่อเราแกะสบู่ออกจากพิมพ์แล้วนะคะ เราก็นำมาวางไว้บนตะแกรงค่ะ เพื่อให้สบู่ของเราคลายความร้อนออกมาให้หมดนะคะ และเราก็ไม่ทิ้งสบู่ให้โดนอากาศนานๆนะคะ เมื่อเย็นลงแล้วเราก็ห่อได้เลยค่ะท่านผู้ชม เราก็ได้สบู่พร้อมใช้แล้วนะคะ สบู่ที่ทำมาจากกลีเซอรีนนะคะ เราก็สามารถที่จะทำแล้วใช้ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องบ่มเหมือนกับสบู่ชนิดอื่นๆนะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถนำพืชผักสมุนไพรนะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวนำมาทำเป็นสบู่ใช้เองที่บ้านได้ค่ะ สบู่ที่เราทำเองได้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้เยอะเลยค่ะ สบู่เปลือกมังคุดนะคะ ท่านผู้ชมก็เป็นสบู่ที่ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียตามผิวหนังนะคะ หากท่านใช้สบู่เปลือกมังคุดไปแล้วนะคะ อาการคันตามผิวหนังไม่มีแล้วก็กลับมาใช้สบู่ที่บำรุงผิวเหมือนเดิมนะคะ แต่หากใครนะคะที่เป็นโรคผิวหนังเรื้อรังนะคะ ต้องไปปรึกษาแพทย์ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามค่ะ แล้วพบกับป้ากะลุง channel ในคลิปต่อๆไปนะคะ